สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะตำส้มตำใส่ขนมจีนนะคะ หรือว่าเรียกว่าตำซั่วนะคะ ค่ะเราก็จะทำการสับมะละกอเลยนะคะ ฝานมะละกอนะคะ เพื่อนๆค่ะวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็สิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ เงินเดือนใกล้จะออกแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่มีเงินเดือนผู้ที่ทำงานนะคะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำงานก็มีแต่ <laughs> เงินเงินออก ไม่มีเงินเข้า เออ พูดผิดแล้วจะคนที่ทำงานก็มีเงินเข้านะคะ เข้าแบงก์ ผู้ที่ไม่ทำงานก็มีแต่เงินออก คุณผู้ชม วันนี้เราจะตำซั่วนะคะตำซั่วเนาะ ตำซั่วนะเขาตำใส่น้ำจีนนี่เขาเรียกตำซั่วเนาะ เราจะตำไม่เยอะมากหรอกค่ะคุณผู้ชม เราจะกินไม่หมด แค่นี้ก็พอแล้วเนาะแค่นิดนึง โอเค อันนี้ มะละกอนะคะ ป้าปุ๊กกี้เอามาจากต้นที่บ้านที่ในมหาสารคามค่ะมามาฝากนะคะ ขอบคุณป้าปุ๊กกี้ค่ะ เขามีต้นก็จะมีลูกตลอดเลยนะคะของเรามีอยู่ต้นเดียวตอนนี้ ก็ออกลูก ออกลูกไม่ทันคนกิน โอเคค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็นะคะเตรียมไว้นะคะ อันนี้คือครกนะคะครก มองเห็นไหมคะเอาขึ้นนิดนึงก็ได้ เหยียบมานิดนึง ค่ะเราอันนี้คือพริกนะคะคุณผู้ชม เอาใส่ น้ำก่อน ทำง่ายๆเลยนะคะ เอาอันนี้มาลองรองตูดหน่อย คุณผู้ชมคะอันนี้มะนาวนะคะ เราจะหั่น ก็บีบ แล้วก็ใส่ลงไปชิ้นหนึ่งก็พอนะอันนี้คือมะเขือเทศนะคะ รุ่นประมาณ ปานกลางเนาะ จะล้างก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ สไลด์ใส่นะคะ เพื่อนมองเห็นไหมคะ มัน มีคนถือกล้องให้ โอเค ค่ะ เราจะใส่น้ำปลาร้านะคะ คุณผู้ชม ปลาร้ายี่ห้อนี้นะคะ ของเชฟดนนะคะ สูตรนงนัวนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้นัวๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่ชูรสนิดนึงเนาะ ใครไม่กินชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่น้ำปลาเนาะ โอเค คุณผู้ชมคะ จะให้ดูตรงนี้ คุณผู้ชมเริ่มค่ำแล้วนะคะ ก็ทำอาหารเย็น อู้ อืม ถ้าเกิดมีน้ำมะขามเปียกนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็เอานี่หน่อยแล้วก็ใส่ คุณผู้ชมคะ เราจะชิมดูนิดนึงเนาะ ว่าอร่อยยัง อืม โอเคแล้ว ขนมจีนของเราค่ะ ใส่ลงไป โอเค แค่นี้ก็พอ โอเค จะใส่ใส่ตรงนี้เลยค่ะ ปึ๊บ นี่ โอเค แซ่บขนาดคุณผู้ชม เราก็จะหาผักนะคะมากินกับนะคะขอบคุณนะคะ ส้มตำ ตำซั่ว ส้มตำอ่าใส่ขนมจีน คุณผู้ชมคะนี่เดี๋ยวจะจะคนให้ดูใช้มือ แล้วเราไปนั่งกินเราก็ใช้มือเนาะเราจะชิมให้ดูนี่ นี่ อืมแซ่บ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะขออนุญาตไปกินส้มตำใส่ขนมจีนก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ